ไปครับเดินทางกันต่อใน EP ที่ 3 ครับ EP นี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นตลาดที่เขามีเฉพาะวันที่ 1 เรียกว่า 1 วันอาทิตย์ที่ 1 ของสัปดาห์ครับ วันอาทิตย์ที่ 3 ของสัปดาห์ครับนั่นก็คือสัปดาห์ที่ 1 ครับสัปดาห์ที่ 3 นะครับของเดือน เราก็เลยต้องมาให้ทันครับ แล้วเขาจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ด้วยนะ ไปกันที่อำเภอเมืองครับ มาดูกันครับว่าตลาดนี้จะเป็นยังไง ทุกคนจะรู้จักหรือเปล่าไปครับเดินทางกันด้วยระยะทาง 61 กิโลออกจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่ครับ เราพาทุกคนมาไหว้พระแล้วก็มาขอพรไอ้ไข่ครับ ออกจากวัดมาประมาณ 200 เมตร ก็ต้องเลือกเส้นทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางขวาครับ อำเภอสิชลแล้วก็บ้านต้นเหลียง ขับรถกัน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าทุกคน <laughs> อากาศมันมืดๆเหลือเกิน ถ้าฝนตกนี่นะ ตลาดไม่มีแน่ๆเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ก็คือที่พักครับ เพราะคืนนี้เราจะหาที่พักในตัวเมืองนะ ก็เลยเดี๋ยวไปดูตลาดก่อนครับ ว่าตลาดตั้งไหมตลาดไม่ตั้งก็ แผนเปลี่ยนออกจาก ตำบลฉลองครับ และตอนนี้เราขึ้นมาบนถนนหมายเลข 401 ครับ น้ำมนต์ชุดแรกมาแล้ว ท้องฟ้ามืดมากแต่อาจจะตกไม่หนักนะครับ เป็นก้อนๆเองนะ เป็นแบบตกแบบบางพื้นที่ ภาคใต้ของจริงแล้วครับ พอเราอยู่บนถนนหมายเลข 401 บ้าน เขาคา ก็จะเหลือ 52 กิโลครับ อาจจะต้องจอดใส่เสื้อกันฝนก่อนนะครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาน่าจะในเมืองแล้วนะครับ รถเยอะมากเลย อันนี้ แยกท่าศาลาครับ ไม่ใช่เพราะว่า ปีใหม่แล้วครับ อันนี้รถเยอะเป็นปกติแล้ว <laughs> ในเมืองนะรถจะประมาณนี้แล้วแถวแถวตลาดที่เราจะไปจะขนาดไหนครับ ขี่รถไปขี่รถมาเข้าเส้นมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เฉยเลยครับ ทุกคนบรรยากาศโอ้โหมหาลัยกว้างมากเลยนะ นู่นทางนี้มีบึงด้วยบึงน้ำสวยๆ <laughs> เหมือนเข้ามาขี่รถเล่นอะไรประมาณเนี้ย ไปทางไหนดีมันมีให้หลายทางเหลือเกิน ใน GPS บอกทางนี้ก็เร็วทางนู้นก็เร็ว เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ถ้าหลงแล้วจะบอกนะ อ๋อเขามีนู่นไงทะลุประตูคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะในเชียงใหม่ที่ ขี่ทะลุกันได้ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เทศบาล นครศรีธรรมราชครับ รถไม่ติดทุกคนตอนนี้ 5:17 น.แต่ด้านนอกรอบนอกรถเยอะนะพอเข้ามาด้านในรถน้อยเลย สัญลักษณ์บนเสาไฟที่เราไม่ค่อยได้เจอนานแล้วเพราะเราไม่ค่อยได้เข้าเมืองครับอันนี้รูปอะไรนะ พญานาคไหม พญานาคตัวเล็กๆมาเดี๋ยวเข้าไปด้านในครับใกล้ถึงแล้ว 1.7 กิโล เราเคยเข้ามาใจกลางเมืองนี้แล้วตอน นานแล้วนะที่เข้ามาไหว้ศาลหลักเมืองอะครับ ตอนนั้นเข้ามาตอนวันรถเยอะจริงตอนนี้ 5:17 ทำไมรถไม่เยอะ อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> วันนี้เขาไม่ได้ทำงานกันไงก็รถเลยไม่เยอะเวลา 5 โมง <laughs> หลงวันไปแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปที่ตลาดกันด้านหน้าเนี่ยใกล้ถึงแล้ว 1.4 กิโล เข้ามาในเขตเมืองแล้วเดี๋ยวต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถนิดนึง ทำไมมันเงียบๆผิดปกติทุกคน มีอะไรผิดพลาดไหม ปกติมันต้องมีตลาดเขาจะต้อง คึกคืนกันหน่อยดิ เนี่ยป้ายตลาดครับตลาดท่ามอญ หรือว่าอยู่ในซอย เราเห็นแล้วดีใจไม่เขินแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะ เขาอยู่ในซอย และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเราเอารถไปจอดไว้ด้านในนี่ไอ้สัญลักษณ์ที่เรารู้ว่าอยู่ตรงไหนนะก็มีป้ายธงนะนี่ธง ตลาดท่ามอญครับไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับมาดูกันครับว่ามีอะไรให้ทุกคนได้กินมั่งแล้วก็จะสวยงามแค่ไหนครับไป <laughs> นี่ที่บอกทุกคนครับชื่อป้ายก่อนเอาชื่อป้ายก่อน แล้วก็ วันเวลาอันนี้ของปี68นะครับ เขาจะมีวัน สัปดาห์ที่1อ่ะเรียกว่าสัปดาห์ที่1ของเดือนแล้วก็สัปดาห์ที่2ของเดือน เขาเป็นชุมชนมอญ <laughs> เราก็มีเชื้อสายมอญเราก็เลยพาทุกคนมาเดินเที่ยวนี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าตอกท่ามอญ ปึ๊บนี่ เท่ไหมทุกคน มีชุมชนมอญอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยนะ แล้วเขาก็จัดตกแต่งไว้สวยงามเลย มีของกินมีหมูปิ้งหมูสเต็ก เดี๋ยวเดินเดินเล่นเดี๋ยวนะ <laughs> เอ้ยขนม แล้วก็มีรูปอยู่ที่ฝากำแพงสังกะสี แล้วก็มีจุดเช็คอินนะก็มีน้องๆที่ปะแป้งเหมือนสะพานมอญเลยนะ <laughs> น้องเขิน วันนี้เราจะไม่เขินน้องจะต้องเขินแทนแล้วตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบโต๊ะให้นั่งนะซื้อของกินแล้วก็มานั่งเล่นตรงนี้ครับลานกิจกรรมชุมชนท่ามอญ น่ารักไหมทุกคนดูนี่ตกแต่งไว้ตรงนี้ยิ่งสวย ท่ามอญท่าวังดั้งเดิม พาเริ่มเดินจากข้างในเลยดีกว่านะครับ <laughs> หลบพี่เขาถ่ายรูปอยู่ เขามีโต๊ะให้นั่งเนาะซื้อของมากินแล้วก็มานั่งเล่น ที่เขา แต่งตัวเหมือนคนมอญเต๊ะก็เขาคือเชื้อสายมอญที่อยู่ในนครศรีธรรมราช ไปดูกันครับว่ามีอะไรกินก็เหมือนคล้ายๆตลาดนัดแต่เขาทำให้เป็นแบบ แต่บ้านนะ แล้วก็มีน้ำจรวดด้วย เดี๋ยวค่อยมาซื้อเนาะ มีข้าวมีแกงครับเป็นอาหารสามารถ ซื้อแล้วก็เอาไปนั่งกินตรงเมื่อกี้ที่พาไปตอนแรก บ้านเก่าอ่ะ น่ารักดีนะเป็นบ้านที่เขายังเก็บรักษาไว้อะ มีทอดมันอะไรเงี้ย ทองม้วนสด กะหรี่ปั๊บ ลอดช่อง อันนี้เรียกว่าอะไร โกป๊อกอ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีป้าๆมาขาย <laughs> มีอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ โอ้โหย่างให้ ไม่ต้องย่างเองแล้วก็มีพวกบาร์บีคิว นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะวันนี้ดีจังวันนี้นักท่องเที่ยวน้อย ตอนแรกคิดว่า จะเยอะกว่านี้มีซาลาเปา <laughs> แล้วก็ ขนมจีนครับ เหมือนตลาดนัดนะทุกคนแต่จะเป็นรูปแบบที่เขาเป็นหมู่บ้านมอญนะ แล้วเขาก็ป้าๆบางคนที่เป็นเชื้อสายมอญเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็มีพวก ของกิน อันนี้ลอดช่อง แล้วก็มีพวกอาหาร อันนี้อะไรเอ่ย แล้วก็ ซอยไม่รู้ทะลุไปถึงไหนนะ มีหมู ลมควัน แล้วก็ขนม เป็นซอยหนึ่งที่สามารถมาเดินเล่นได้นะทุกคนที่เรามาพยายามมาให้ตรงกับวันอาทิตย์ก็เพราะว่า เขามีเฉพาะวันอาทิตย์ เราต้องรีบวันนี้เราพลังงาน energy แทบหมดอะเพื่อที่จะรีบมาให้ทัน <laughs> ถ้ามาไม่ทันคือฟาวต้องรอไปอีกนู่นเลยอีก1สัปดาห์เว้นไป1สัปดาห์ เนี่ยตรงนี้เป็นอะไรไอติมร้านไอติมเฮฮาดีจัง สุดหรือยัง มาสุดอยู่ท้ายหน้าโรงเรียนเทศบาลวัด ศรีทวี หมดแล้วซอยเล็กๆครับทุกคนนี่ แล้วก็ป้าย เดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปหาห้องพัก ตลาดวิถีชุมชนตลาดท่ามอญครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปหาของกินแล้วเหมือนกัน ไปเดี๋ยวชมแบบยาวๆไปหนึ่งรอบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ป้าสวัสดี สำเนียงมอญภาคใต้จะเป็นยังไงนะอยากได้ยิน สำเนียงนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะเขาไม่ค่อยได้ยินจะต้องไปถามพ่อ มีขนมอะไรด้วยเป็นถ้วยๆอุ้ย ดีนะคนไม่เยอะดีครับ นี่ขนมอะไรเอ่ย ไข่ปลาทอด ถ้าเขามีเมื่อวันเสาร์นะคนน่าจะเยอะกว่านี้แน่เลยเพราะว่า นักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้อันนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่ซะมากกว่า เรามาทันเวลาพอดิบพอดีเป๊ะ เดี๋ยวไปเก็บรูปดีกว่าถ่ายรูป นี้อะไรเลยย่างหมูย่าง เขามีนี่ด้วย นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ เดินหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวไปหาอะไร มากินดีกว่า แล้วก็เราจะต้องไป search หาที่พักว่าเราจะได้พักที่ไหน คนที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส บ้านก็ เหมือนกับปรับปรุงไว้บ้างแล้วนะแต่ก็ ยังคงสภาพไว้แบบสวยอยู่นะ เป็นบ้านปูนก็มีนะไอ้บ้านปูนนะสวย เดี๋ยวไปจบที่ตรงตลาดแล้วกัน เด็กๆเห็นเดี๋ยวเด็กๆหัวเราะอีก และตอนนี้ 6:25 นาทีครับออกมาจากตลาดท่ามอญแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยขนมจีนครับขนมจีนอร่อยมากแล้วก็เผ็ดมากนะคนใต้กินเผ็ดมากเลยครับ ราคาเท่าไหร่นะ30 บาทเองนะแล้วก็ได้ขนมได้ลูกชิ้นเยอะแยะไปหมดเลยครับ <laughs> กินไม่หมดเอากลับไป หาห้องพักก่อนครับว่าหอพักเดี๋ยวไปหา ห้องพัก <laughs> พูดหอพักเห็นเขียนว่าหอพักเนี่ยเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอปากพนังนะครับเดี๋ยวคงไป ตะเวนหาที่พักแถวๆอำเภอปากพนังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พาทุกคนเที่ยวในอีกหนึ่ง EP ครับในนครศรีธรรมราชไปครับเดี๋ยวไปหาที่พักกันแถวๆอำเภอ ปากพนัง ด้วยระยะทางประมาณ36 กิโลครับพร้อมสายฝนเลยนะเนี่ยหรือว่าถ้าฝนตกแรงก็อาจจะหาที่พักระหว่างทางเลยนะครับ และตอนนี้อยู่กันบนถนนหมายเลข 4037 ครับกม.ที่ 3 คาดว่า ฝนน่าจะตกหนักมากเพราะว่าเมฆดำปิดปีเลยเมื่อกี้ไปจอดรถแล้วก็เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดครับที่คิดว่าจะเปียกฝน แล้วก็เตรียมตัวเลยครับ ตกยังไงก็ตกแน่นอนครับตรงไปอำเภอปากพนัง อำเภอปากพนังแล้วจ้า ปากพนังถนนเงามากเลยทุกคน ฝนตกไปแล้วน่าจะตกหนักไปแล้วด้วย ดีไปแล้วครับเรารอดไปแต่มันก็ตกปล่อยๆนะ ช่ำๆเหมือนกัน สมชื่อกับภาคใต้จริงๆที่เป็น ถามพี่เขาว่า ช่วงฤดูฝนนะของภาคใต้เขาก็ช่วงเนี้ยช่วงปีใหม่ เราก็มาช่วงปีใหม่พอดีแล้วว่างตอนไหนเราก็มาตอนนั้นนะครับ เราไม่ค่อยมีโปรแกรมในการเดินทางเท่าไหร่ว่าช่วงนี้ต้องไปภาคนี้ช่วงนี้ไปภาคนี้อยากไปไหนก็เอาละครับไปแล้วครับรันจวนทริปครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่พักดีกว่า พอเข้าปากพนังแล้วน่าจะเริ่มมีที่พักแล้วนะครับเมื่อกี้เราดูมาบ้างแล้วในขยายแผนที่ดูโอ้โหที่พักค่อนข้างเยอะนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลย
และตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ ชื่อบ้าน ต้นหมากณปากพนังครับ มืดหน่อยนะตอนเช้าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด้านหน้าให้ชมจริงสวย มาดูห้องกันครับ ราคา 550 บาท เขาจะมี2แบบนะครับ มีแบบเป็นหลังเนี่ยอันนี้ที่เรามานอนก็คือเป็นแบบหลังอันนี้เป็นเบอร์ห้องเราเผื่อเอาไว้ ลุ้นโชค น่าจะมองไม่ค่อยเห็น <laughs> แล้วก็ขนมที่เหลือ นี่ซื้อขนมนี่ด้วย ขนมจากแล้วก็เหลือ ซาลาเปา แล้วก็ลูกชิ้น <laughs> ลุยฝนมามันเปียกมาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศห้องพักครับ จบ EP พาทุกคนมาเที่ยวตลาดมอญตลาด เรียกว่าอะไรนะ คนมอญใน นครศรีธรรมราชนะ ทุกคนเคยมาไหม ตลาด อะไรนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวบอกผิด หลาดท่ามอญหลาดท่ามอญหลาดท่ามอญ <laughs> มีคนมอญอยู่ที่ภาคใต้ด้วยนะครับ เราก็เพิ่งจะรู้อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำดีอยู่นะ เครื่องทำน้ำอุ่นที่เรา ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ก็ได้อยู่วันนี้อากาศหนาวๆอาจจะใช้ก็ได้ครับ อุ่นๆ มีตู้เย็น มีน้ำให้2ขวด กระดาษทิชชู่มี สบู่ เดี๋ยววันนี้พักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ แล้วเราจะพา เที่ยวในอำเภอปากพนังครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกัน EP ต่อไป